โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามารถก็จะพามาดูรถคันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าทุกคนต้องซื้อใน update นี้ เพราะว่ามันมี performance ที่ดี แล้วก็รูปทรงนี่ไม่ต้องบอกก็ทุกคนน่าจะชอบอยู่แล้ว มันจะเป็น Lamborghini นี่แหละ แต่ว่ามันจะเป็น Lamborghini หลายๆเขาเรียกว่าหลายๆรุ่นรวมกัน มันจะมีรุ่นไอ้อะไรนะ Sian แล้วก็มีพวกอะไรอะ Aventador แล้วก็หลายๆรุ่นรวมกันน่ะข้างหน้าก็จะเหมือนกับไอ้พวก Gallardo ประมาณนี้ แต่เราก็จะมาดูราคาของมันก่อนอย่างแรก มันจะเป็นรถที่เกือบจะแพงที่สุดใน DLC แล้วก็ได้นะ เป็นรอง ไม่กี่คันเอง อันนี้ รถของมันอยู่ในเว็บ Legendary ก็จะเห็นว่ามันราคา 2.7 ล้าน ก็จะถูกกว่าไอ้ซีโน่แค่นิดเดียวเอง แล้วก็ไอ้นั่นอยู่ไหนวะ Aston Martin ผมจะชอบ Aston Martin ที่สุดใน update นี้ แต่ว่าถ้าพูดถึงความคุ้มนี่ ผมคิดว่าคันนี้นี่น่าสนใจมาก มันจะเป็นรถ 2 ประตูก็จะเป็นรถคาร์ซูเปอร์อย่างที่เห็น ส่วน stat ก็อัตราเร่งเกือบเต็ม แต่เราก็ไม่ค่อยสนใจเรื่อง performance กันเท่าไหร่แหละ เพราะว่า เอาเน้นสวยดีกว่าสำหรับรถในพวก update ใหม่พวกนี้แหละ เพราะว่าจะคันไหนมันก็ใช้ทำภารกิจ มันก็ขับไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยได้เหมือนกันหมดแหละนะ เพราะงั้นก็มาดูของแต่งกันเลยดีกว่า ว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับคันนี้ ถ้าเอาไปแต่งที่เอเจนซี่เนี่ย ขับออกมาต้องเจอแต่หิมะนะ ก็เลยเอามาแต่งใน LS Car Meet นี้ เพราะว่าจะได้เอาไปลองในสนามได้เลย ไม่ต้องไปเจอหิมะ แต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงไอ้เรื่อง test performance เนี่ย เรามาดูสำหรับ bumper หน้า มีให้เลือกเยอะมากสำหรับคันนี้ผิดกับไอ้คันก่อนที่เพิ่งแต่งมานะไอ้ Land Rover สำหรับคันนี้มีทั้งหมด 17 แบบ ไม่รวมไอ้ที่มันให้มาแบบแรกนะ ส่วนตัวผมชอบแบบนี้ที่มันแบบดูโล่งๆ ไม่ได้มีอะไรเลย แต่ว่าถ้าเราชอบแบบไหนก็ลองแต่งไปก็ได้ ยิ่งมันเรียบง่ายผมยิ่งรู้สึกว่ามันเหมือน Aventador เดผมชอบ Aventador นะ แต่ว่า คันนี้นี่แต่งได้เหมือนสุดก็ มันก็ยังไม่เหมือนเท่าไหร่อะก็น่าเสียดายติดตรงไฟนี่แหละ ไฟหน้ากับไฟหลังมันดูล้ำไปหน่อย มันเอามาจากไอไซอาน ตามนี้ ผมน่าจะเปลี่ยนเป็นอันนี้นะ อันนี้สำหรับ bumper หลัง โอเค มันเหมือนรถแบทแมนอะเอาง่ายๆ มันจะว่าสวยก็สวย แต่ว่าผมไม่อยากให้มันเวอร์วังอะไรมากอะมันดูแฟนตาซีไปนิดนึง อันนี้จะเป็น ท่อไอเสีย มีไม่ให้เลือกแบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็โอเค ใส่อันที่มันดูปกติที่สุดไปอะ อันนี้จะเป็น hood ก็ถ้าอันที่ปกติสุดก็น่าจะเป็นอันแรกสุดประมาณนั้น เพราะว่าที่เหลือก็จะเป็นแบบพวก แต่งซิ่ง พวกแบบว่า ตามเนี้ยที่เราเห็น เพราะงั้นผมจะกลับไปใส่อันแรกเหมือนเดิม นี่ไง ดูสะอาดขึ้นเยอะเลย ต่อมาก็มาดู พวกลายนี่เก็บไว้ก่อนนะ มาดู rubber อยู่ข้างหลัง ก็จะเป็นไอเนี่ยที่เราเห็นเหมือนกับว่าเป็นที่กระจกหลังนะ แต่ว่ากระจกหลังนี่คงจะ ไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรเท่าไหร่อะถ้าแบบขับในถนนจริงก็คงต้องเปิดให้มันโล่งไว้อย่างงี้ เพราะว่าแง่ละเราก็ต้องมองรถข้างหลังนะ แต่ว่าอันนี้ก็ใส่ไปก็ได้ให้มันสวยๆนะ ผมคิดว่าผมจะ ลองใส่อันนี้ไปดีกว่า มันดูคลีนสุดละ โอเค แล้วก็มี skirt ตามนี้ skirt ก็แต่งอันไหนไปก็ได้ ผมก็คิดว่ามันก็คล้ายๆกันหมดอะ skirt ดู ไม่ใช่รายละเอียดหลักสำหรับรถคันนี้นะ โอเค เราจะใส่คันไหนไปก็ได้ ไออันแรกมาที่มันให้มาก็สวยสุดละ ส่วนสปอยเลอร์ อันนี้ผมแนะนำไม่ต้องใส่อะไรเลย เพราะว่าไอสปอยเลอร์ที่ดีที่สุดของรถคันนี้คือสปอยเลอร์ที่มันให้มา เพราะว่าสปอยเลอร์ที่มันให้มาคือเป็น auto ถ้าเรายังไม่ขับเนี่ย เราก็ยังไม่เห็น มันก็ยังอยู่ในข้างล่างของมัน แต่พอเราขับรถรถทำความเร็วได้ระดับหนึ่งนะ คิดว่าน่าจะ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรประมาณนี้ มันก็จะเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วไอ้สปอยเลอร์เนี่ย แต่เข็มไมล์มันจะเป็น mph นะ ประมาณนี้ไม่ใช่กิโลเมตร แต่ก็แล้วแต่แหละ ให้มันถึงหลักร้อยอ่ะ มันก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วก็จะสวยมาก หรือ จะดู option อื่นก็ได้สำหรับคนที่ไม่ชอบนะ เนี่ยก็จะเป็นสปอยเลอร์ที่ มันก็ติดอยู่กับรถเลย มันไม่ได้แบบพับเก็บลงไปเหมือนกับสปอยเลอร์อันแรกสุด เพราะงั้นก็คงจะไม่มีใครเถียงผมนะว่าอันแรกแม่งดีสุดเพราะมันเป็น auto นะ ก็มีอันไหนอีกของแต่งมีสีแล้วกันมาดูสีก่อน ก่อนที่ไปดูลายนะ สีก็อยู่ในที่ respray มีแค่สีสีรองแค่นั้น ไม่มี trim color ก็ถือว่าน่าเสียดายอยู่เหมือนกัน เพราะว่าถ้าแต่งไอ้ข้างในได้ก็น่าจะสวย ดูดิ ไอ้ dash ด้านหน้ามันค่อนข้างที่จะกินพื้นที่รถออกมาตรงแบบเห็นกระจกด้านหน้านะ เกือบพื้นที่เกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นไอ้ dash ระบบข้างในนะ ก็อยากจะให้มันเปลี่ยนสีได้แต่ว่าน่าเสียดาย ไม่ได้ เราก็มาดูสีหลักก็มีก็คือคุมทั้งคันเลยนี่แหละ ส่วนสีรองก็คงจะเป็นพวก part ที่เราใส่มาแบบพวก skirt หรือว่า bumper หน้าหลังอะไรที่มันมี secondary เนาะ แต่รู้สึกว่าผมไม่ค่อยได้ใส่มานะ ก็น่าจะ ไม่เห็นอะไรเท่าไหร่เนี่ย เห็นแค่นี้เอง เห็นแค่เป็นปีกข้างๆ เล็กๆน้อยๆ bumper หลังเป็น secondary นะที่ผมใส่มา มี exhaust ด้วย แล้วมี skirt <coughs> มี skirt ด้านหน้าก็ไม่เห็นว่ะเดี๋ยวก่อนด้านหน้ามุมกล้องมันไม่ให้ผมไปอ่ะ ไม่เป็นไร มุมกล้องมันโคตรงกเลย มีประมาณนี้ ผมก็แต่งเป็นสีขาวไว้ ก็ถือว่าดูclean clean โล่งๆ เพราะว่าพอมาแต่งลายเนี่ยจะได้เห็นลายชัด อันนี้ผมเลือกลายเป็นอิตาเลียนไว้ <laughs> Triple Stripes ก็จะมีทั้งหมด 10 ลาย มี 10 ลายให้เลือกนะ เดี๋ยวค่อยๆดูไปทีละอัน อันนี้ มีลายของเวนทาดอร์ด้วยนี่ อันนี้คือลายของไม่ใช่เวนทาดอร์อันนี้มันลายของเมชิลาโก เมชิลาโกเอ้ยผมก็จำชื่อไม่ได้ แต่ว่าเป็น รุ่น Lamborghini รุ่นค่อนข้างที่จะ เก่าแล้วแต่ไม่เก่าขนาดนั้น เป็นรุ่นที่ผมชอบมาก เพราะว่ามันอยู่ในเกม Race City ผมพูดถึงบ่อยมาก มันเป็นรถในตำนานนะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ลายนี้เป็นลายของโมชิลาโกรถในตำนาน ต้องเวล40 ก่อนทำ quest แหมยิ่งพูดยิ่งคิดถึงนะเกมนี้ ส่วนที่เหลือก็เป็นทั่วๆไปมีลายตอนแรกนึกว่าเป็นลายอนิเมะแต่ว่าไม่ใช่นะ เป็นเหมือนกับว่า เป็นน่าจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังในเกมนี้ยังไงผมก็ไม่แน่ใจประมาณนี้แหละ แต่ก็สวยดี แล้วแต่คนชอบนะ ออกแนวแบบพวกดีเจพวกไนท์คลับอะไรแบบนี้ซะมากกว่า ตามนี้นะ แต่ถ้าได้ถามผมนะ ผมว่าไม่ต้องแต่งลายดีสุดสำหรับรถคันนี้ เพราะว่า ดูดิ มันสวยแล้วอะมันเด่นแล้วอะถ้าเราใส่ลายเข้ามามันจะเหมือนกับว่า มากลบความสวยของรถคันนี้ซะมากกว่านะ ถ้าถามผมนะ แล้วก็มาลอง test performance กันเลยดีกว่าสำหรับคันนี้ก็ มองตรงว่าไม่ผิดหวังอะทั้งอัตราเร่งทั้งอะไรแม่งคือ เกินสมดุลอะคือมันจัดจ้านตามสไตล์ของพวกซูเปอร์คาร์พวกอะไรอย่างงี้นะ ก็มาลองกันเลยดีกว่า ผมขับมาหลายคันแล้ว ผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันดีแค่นั้นแหละ มันไม่ได้โดดเด่นจากคันอื่นอะไรมากอะอาจจะเด่นแค่เสียงละมั้งก็ลองมาฟังเสียงดูสำหรับคนที่แบบว่าแคร์เรื่องนี้นะ รอมันโหลดแป๊บ โอเค มาแล้ว สำหรับเสียงนะ โอเค 3 2 1ปึ๊บตะกี้สังเกตจะเห็นว่าสปอยเลอร์มันค่อยๆพับเก็บลงมานะ เดี๋ยวลองขับให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่ดูสปอยเลอร์สังเกตนี่ค่อยๆโผล่ขึ้นมาเหมือนพระอาทิตย์ สวยงามมากเหมือนนกค่อยๆสยายปีกออกมาแล้วก็โบยบินสำหรับการเลี้ยวการควบคุมของมัน ตามนี้ ให้เราเห็นอันนี้ผมดึงคลัตช์ขึ้นมานิดหน่อย เวลาเลี้ยวก็ต้องแตะเบรกนิดนึงนะเพราะว่ารถมันค่อนข้างพุ่ง หรือไม่แตะก็ได้ถ้าเราเก่งจัดหรือว่าใส่ยาง drift มาอะไรเงี้ยก็แบบหักศอกเข้าไปอารมณ์เหมือนฮานใน The Fast เลยอะไรประมาณนั้นนะ แต่ผมยัง drift ไม่ค่อยเป็นเลย สำหรับในเกมนี้เนี่ยก็แล้วแต่คันด้วยรถแล้วแต่คันรถนะมันไม่ใช่ว่ารถทุกคันจะเหมาะกับการ drift แต่ถ้าเราเก่งจริงอะไรเงี้ยผมคิดว่าซาเล้งก็ drift ได้อะเอาจริงแล้วแต่คนแต่ผมไม่ค่อยชอบเล่น drift อะไรเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเน้นทำภารกิจนี่ เราซัดให้รถมันไปไวที่สุดน่าจะดีกว่า ประมาณนั้น แต่สำหรับคันนี้ก็โอเคเลยอะเวลาเข้าโค้งเวลาทำอะไรก็ดีสำหรับเบรกนี่ผมคิดว่ามีบางคันที่ทำได้ดีกว่าอย่างเช่น คาริโก้อะผมคิดว่าเบรกคาริโก้ยังโอเคกว่านี้เลยนะสำหรับคันนี้นี่น่าจะเน้นซัดอย่างเดียวไม่ได้เน้นหยุดไม่ได้อะไรนี่นะเห็นไหมครับรถมันจะสวยจะแต่งอะไรจะยัดอะไรเข้าไปมันก็สวยอยู่ดีนะวันยังค่ำตามนี้ผมจะแต่งให้มันเหมือนกับเมอร์ชิลาโก้มากที่สุดก็น่าจะพูดเป็นครั้งที่10แล้วมั้งสำหรับเมอร์ชิลาโก้เนี่ยแต่ชอบจริงๆตามนี้นะก็ใส่พวกสปอยเลอร์มาแค่อย่างเดียวแล้วก็เปลี่ยนสีแล้วใส่ลายแค่นั้นส่วนที่เหลือก็เดิมๆเพราะมันดู clean ที่สุดแล้วสำหรับรถคันนี้นะอ้อแล้วก็เปลี่ยนล้อมาด้วยอันนี้ใส่ล้อสปอร์ตมาเพราะว่าเปลี่ยนอารมณ์หน่อยแต่ถ้าถามผมนะล้อสต็อกที่มันให้มาดีที่สุดแล้วเพราะว่า มันถ้าเราเปลี่ยนล้อเนี่ยตอนแรกผมคลิปก่อนหน้าผมบอกว่าเป็นยางแต่จริงๆมันเป็นล้อผมพูดผิดก็คือมันถ้าเราเปลี่ยนยางไปเป็นพวกคาร์สปอร์ตพวกยาง tuner หรือแม้แต่ยางอะไรนะ SUV อะไรอย่างเงี้ยการ perform การขับรถเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามประเภทของยางเช่นยาง SUV มันจะเน้นการเข้าโค้งการแบบว่า ไม่เน้นให้เร่งไวอะว่างั้นเถอะตามภาษารถครอบครัวแต่ถ้าเป็นยางสปอร์ตก็ยิ่งไวยิ่งดี ถ้าข้อเสียของมันก็คือการเข้าโค้งจะค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่แลกมากับการพุ่งไปข้างหน้าที่เร็วขึ้นประมาณนี้นะก็แล้วแต่ส่วน tuner ก็จะเท่าที่ผมใช้มาจะเป็นแบบค่อนข้างสมดุลแต่ก็ยังออกไปทางเร่งไปทางไอ top speed อะไรประมาณนี้นะสำหรับ tuner ก็แล้วแต่ชอบนะมันจะเป็นแบบโปรไฟล์จะเป็นแบบว่า เป็นแล้วแต่ว่ารถว่าเราชอบแบบไหนว่างั้นเถอะอันนี้ผมจะลองมาขับบนหิมะให้ดูจากที่ผมลองขับมาแล้วรู้สึกว่ารถคันนี้น่าจะเป็นไม่กี่คันในเกมที่เวลาขับบนหิมะแล้ว แม่งเฉยๆดูดิขนาดเมื่อกี้รถมันเกือบจะเหวี่ยงไปแล้วนะแต่ว่าก็ยังกลับมาควบคุมได้ดูขนาดเข้าโค้งในหิมะ เหมือนขับปกติอะดูเมื่อกี้ก็เกือบจะชนเสาไฟฟ้าแต่ก็ไม่ได้ชนเพราะว่ารถแม่งคือการ control นี่ระดับเทพอะเอาตรงแต่อันนี้น่าจะเบรกไม่พ้นโอเคเพราะว่าแหมอยู่แล้วนะ <laughs> หิมะมันก็ยังโหดมันยัง OP อยู่เหมือนเดิมแต่ว่าถ้าถามผมนะถ้าจะมาใช้ทำภารกิจในช่วงนี้เนี่ยคันนี้นี่คือพอไว้ใจได้อยู่เลยอะมันก็พอคุมได้อันนี้แต่รถมันเหินไปไหนเพราะว่าน่าจะเป็นที่ถนนด้วยอะไรด้วยนะแบบทางชันมันเยอะสำหรับบางพื้นที่แต่การควบคุมอะไรเงี้ยแม่งดีมากทั้งที่แบบถนนมันขาวขนาดนี้โอเคนะสำหรับคันนี้ผมก็คิดว่าหลายคนน่าจะชอบกันอันนี้ก็รถมันจะเปิดหิมะนิดหน่อยก็ทำอะไรไม่ได้นะก็ต้องรอจนกว่ามันจะหมดช่วงคริสต์มาสนี่แหละแต่ถ้าเป็นเมืองไทยนี่ก็คงจะไม่มีหิมะอะไรอย่างงี้นะก็ถือว่าเป็นข้อดีไปแต่เอาเป็นว่าถ้าชอบเลยก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วกันแล้วก็ยังไงคอมเมนต์มานะว่าเราเคยซื้อรถคันนี้มาแล้วแบบเอามาแต่งแบบแล้วมันสวยแบบนี้ไหมหรือว่าแต่งแล้วสวยกว่าผมยังไงก็ลองมาคุยกันแล้วกันยังไงก็ฝากด้วยนะแต่ตอนนี้ขอตัวไปก่อนก็ไปละบ๊ายบาย